เออ เออ เออย่าย่าย่าวางได ย่ากินข้าวแซ่บบ่ถามกันนะ เออ <laughs> บอกกับย่าย่าโทรมา <laughs> เอา เออเออ เออเออเออ น้องพลอย ยายยายบีว่าไงนี่ บอกโทรศัพท์กับยา เออเออโอ้ย ไปบ่ายสี่โมงอันบ่ายสองโมง เออ <laughs> อันเดยว เออเดี๋ยวนี้ญาติโทรศัพท์ข่อยเว้าดิเดี๋ยวนี้ อืม พอย่าแตนโทรมา เออ อืมเอา เว้าเอาสิเว้าหยังก็เว้ากัน เออ เอ้ย